จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 5 คู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ก็ยังคงมีฟุตบอลให้ได้เลือกรับชมรับเชียร์เช่นเคย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดคู่อื่น นอกจากหน้าช่องของเราแล้วเราก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มฟุตบอลของพวกเราได้นะครับที่ LINE @toon33 บอกเลยว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงครับไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปกันที่คู่ของเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 2 ทุ่มครับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 2 เกมโดยที่ชนะคู่แข่งมา 2 เกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ 2-0 โดยที่เบรนท์ฟอร์ดณเวลานี้พวกเขาก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับอยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนนมี 49 คะแนนด้วยกันนะครับสภาพความพร้อมตัวหลักๆนั้นก็ยังอยู่กันค่อนข้างจะครบนะครับเนื่องจากว่าผู้เล่นบาดเจ็บก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพเท่าไหร่วันนี้ก็จะนำทัพโดย 2 ตัวรุกอย่างวิซ่ากับเอมโบโมนะครับรวมไปถึงมิเกลดัมสกัดแล้วก็เควินชาเด้ก็พร้อมที่จะลงสนามเช่นเดียวกันครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นถือว่าค่อนข้างไม่มีความคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับลงสนามเมื่อวันพฤหัสกับศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศเกมนัดแรกนะครับก็ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์มากๆกับการบุกไปเอาชนะแอธเลติก บิลเบานะครับถึงซานมาเมส3-0 ส่งผลให้เกมวันพฤหัสหน้านะครับที่จะเจอกับบิลเบาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นเป็นเกมง่ายเลยทันทีนะครับส่วนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดบุกไปตามตีเสมอบอร์นมัธ1-1นะครับได้ประตูตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับจากลาสมุนฮอยลุนนั่นเองส่งผลให้ในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับอยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนนมี 39 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่ทำผลงานในลีกได้อย่างย่ำแย่มากๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดนะครับคาดการณ์กันว่าวันนี้น่าจะมีตัว rotation ผู้เล่นค่อนข้างจะทั้งทีมนะครับเนื่องจากว่าพวกเขามีเกมเจอกับบิลเบาในวันพฤหัสนี้นะครับดังนั้นเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทางฝั่งของรูเบนอโมริมก็ประกาศแล้วว่าน่าจะทิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนในแง่ของวินพับบาบาร์ตินเขาก็มองว่าทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่า 54-22% นะครับส่วนในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดที่เหนือกว่านะครับชนะ 3 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่เบรนท์ฟอร์ดชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับครั้งสุดท้ายที่แมนยูไนเต็ดบุกมาชนะเบรนท์ฟอร์ดถึงถิ่นนะครับย้อนกลับไปปี 2022 บุกไปชนะได้3-1ครับส่วนเกมแรกที่เจอกันก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเฉือนไป2-1 โจทย์คู่นี้คือทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าในแง่ของ Head to Head แมนยูไนเต็ดจะดูดีกว่าก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาส่งดาวรุ่งลงสนามเต็มทีมแน่นอนนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเล่นให้ครบตามโปรแกรมแค่นั้นแล้วก็เล่นในบ้านของตัวเองแม้ว่าช่วงระยะหลังๆนะครับในบ้านของพวกเขาจะทำผลงานไม่ดีก็ตามแต่เชื่อว่าวันนี้พวกเขาก็ยังมีดีพอที่จะชนะแมนยูไนเต็ดได้คู่นี้เชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับมาต่อกันที่คู่ของไบรตันนะครับพบกับนิวคาสเซิลคิกออฟกันในเวลา 2 ทุ่มเช่นเดียวกันครับ ไบรตันเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พวกเขาเพิ่งจะมาชนะเกมล่าสุดนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้มาถึง 3 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับ โดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้นะครับ2ประตู3ประตูต่อ2นะครับ โดยที่พวกเขาก็อยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมี 51 คะแนนด้วยกันนะครับ ในแง่ของทฤษฎีก็ยังพอมีหวังในพื้นที่ของฟุตบอลยุโรปนะครับ แต่ในแง่ปฏิบัติก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะยากมากๆนะครับสำหรับทีมของมาฟาเบียนโฮเซเลอร์ เนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านั้นพวกเขาฟอร์มหลุดลุ่ยมากๆนะครับ โดยเฉพาะเกมรับที่ดูจะยังมีปัญหานะครับ พวกเขาวันนี้จะไม่สามารถใช้งานชัวเปโดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรุกตัวสำคัญของทีมนะครับที่ติดโทษแบนอยู่นั่นเอง ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บอื่นๆ นั้นก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลกระทบเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะนำทัพโดยทางฝั่งของแดนนี่เวลเบกนะครับ รวมไปถึงคารุมิโตมะก็พร้อมที่จะลงสนามให้กับไบรตันในเกมค่ำคืนนี้ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับ 5 เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าดีสุดๆนะครับ พวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะมา 4 เกมด้วยกันนะครับ โดยที่เกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มอิปสวิชทาวน์ไป 3 ประตูต่อ0นะครับ ส่งผลให้นิวคาสเซิลณเวลานี้ก็ยังรั้งนะครับในพื้นที่top 5 เตรียมตัวไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าอยู่นะครับ มี 62 คะแนนด้วยกันนั่นเองครับ โดยที่สภาพความพร้อมพวกเขาก็ต้องบอกว่าแทบมีปัญหาตัวผู้เล่นถ้าเป็นตัวหลักมีเพียงแค่คนเดียวก็คือโจลินตันนะครับ แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่ เพราะว่ามีทางด้านของโจวิลล็อกนะครับลงสนามมาแทนที่นะครับ โดยที่แนวรุกก็นำทัพโดยเหมือนเดิมครับ จาคอบเมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์ อิซัก รวมไปถึงฮาวิบาร์สที่ น่าจะได้ออกสตาร์ทแทนก่อนทางด้านแอนโทนีกอร์ดอนนั่นเองนะครับ ในแง่ของ win probability ในคู่นี้เขายกให้นิวคาสเซิลเหลื่อมนิดๆนะครับ 40 ต่อ 34%ส่วนในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นไบรตันที่ดีกว่านะครับชนะ 3 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุด โดยที่นิวคาสเซิลชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับที่นิวคาสเซิลบุกมาชนะเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่อยู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็นิวคาสเซิลบุกไปชนะได้2ประตูต่อ 1 เมื่อปี 2017 ครับส่วนในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาเจอกันมาแล้ว 2 ครั้งด้วยกันแต่เป็นการเจอกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คทั้ง2เกมเลยนะครับแล้วปรากฏว่านิวคาสเซิลก็แพ้คาบ้านทั้ง 2 เกม ในลีกเนี่ยก็เป็นไบรตันบุกมาเฉือนได้ 1 ประตูต่อ0นะครับส่วนในเกม FA ครับก็เจอกันตั้งแต่รอบ 3 นะครับก็เป็นไบรตันเอาขออภัยครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก็เป็นไบรตันเนี่ยก็บุกมาชนะได้ถึงถิ่นนะครับโดยที่ต้องเล่นถึง 120 นาทีนะครับก็ชนะไปได้ 2 ประตูต่อ 1 ขออภัยครับไม่ใช่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับแต่เป็นรอบก่อนรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมสุดมันมากๆเมื่อค่ำคืนช่วงของเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับดัชนีเกมคู่นี้โจทย์ก็คือทางฝั่งของ นิวคาสเซิลนะครับเสมอเสียหาย ซึ่งก็บอกว่าไบรตันช่วงระยะหลังๆ ดูจะมีปัญหาเรื่องของเกมรับมากๆนะครับแม้ว่าตัวผู้เล่นหลักๆ จะอยู่กันครบก็ตามแต่ต้องบอกว่านิวคาสเซิลณเวลานี้เกมรุกดูจะมีความมั่นอกมั่นใจมาก แม้ว่าในเชิงของ head to head จะดูแย่กว่าก็ตามแต่พวกเขาหวังที่จะเอาแต้มนะครับเพื่อที่จะรั้งในตำแหน่งพื้นที่top five ไว้ได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่นิวคาสเซิลคิดว่ามีดีพอนะครับที่จะบุกไปเอาชนะได้ครับมาต่อกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไมน์05 พบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ ไมนซ์เจ้าถิ่นนะครับ 5 เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ ฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าโอ้โหฟอร์มการเล่นหลุดลุ่ยมากๆนะครับพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแพ้ถึง 3 เกมเสมอไป 2 เกม โดยที่เป็นการแพ้สลับกับเสมอมาตลอด 5 เกมติดต่อกันในลีกนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกมานะครับ0-3 โดยที่ไมนซ์ณเวลานี้ครับจากตอนแรกเนี่ยพวกเขามีลุ้นนะครับในพื้นที่ฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีโอกาสติดท็อป 4 แต่ทว่าณเวลานี้ร่วงหล่นลงไปอยู่อันดับที่ 7 เป็นที่เรียบร้อยนะครับมี 47 คะแนนด้วยกันโดยที่ตามหลังพื้นที่ท็อป 5 นะครับอยู่ 4 คะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากมากๆถ้าหากว่าพวกเขาไปลุ้นถึงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ถ้าลุ้นในเรื่องของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ก็ต้องบอกว่าไมนซ์ยังมีโอกาสอยู่นั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บปะปายนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพเท่าไหร่นะครับโดยในนี้ก็จะนำทัพเลยกองหน้าอย่างแจซุงอีนะครับรวมไปถึงทางด้านของพอลเนเบิลก็พร้อมที่จะลงสนามให้กับไมนซ์ในเกมค่ำคืนนี้ครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย5เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกไป 4-0 นะครับส่งผลให้พวกเขายังรั้งในพื้นที่อันดับที่ 3 อย่างเหนียวแน่นก็อยู่ในพื้นที่ท็อป 5 มีโอกาสที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้ามากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตโดยที่ตอนนี้มี 55 คะแนนด้วยกันนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าแทบไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับอาจจะเช็คพิษเพียงแค่มาโดเกอร์เซ่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นอยู่กันครบนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหสภาพความพร้อมของแฟรงก์เฟิร์ตสมบูรณ์มากๆนั่นเองนะครับในแง่ของวินพับบาร์เบตินเขามองว่าไมเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ40 ต่อ 30%นะครับส่วนในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นแฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 2 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของไมนั้นชนะได้นัด1นะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นไมที่บุกมาชนะได้3-1นะครับส่วนเกมล่าสุดนะครับที่ไมเปิดบ้านเอาชนะคู่นี้น่าสนใจมากๆนะครับก็คือครั้งล่าสุดเนี่ยคือปี 2019 นะครับเหมือนประมาณว่าทางฝั่งของไมค่อนข้างจะแพ้ทางแฟรงก์เฟิร์ตในยามที่แฟรงก์เฟิร์ตบุกมาเยือนมากๆนั่นเองนะครับโจทย์คู่นี้ก็คือเสมอไหนเสมอกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าไมพวกเขาเนี่ยโอ้โหดูแล้วดูจะไม่มีความพร้อมเท่าไหร่แล้วก็ช่วงระยะหลังๆนะครับฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะ drop ลงไปส่วนทางกับทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตที่พวกเขาก็หวังจะเก็บแต้มไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็โจทย์คู่นี้คือเสมอไหนเสมอกันก็มีโอกาสที่แฟรงก์เฟิร์ตจะบุกมาชนะได้สูงมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยครับมาต่อกันที่ศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับโรม่าพบกับฟิออเรติน่าคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 5 ทุ่มครับโรม่าเจ้าถิ่นนะครับ 5 เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะ 3 เกมด้วยกันเสมอ 2 ไม่แพ้ใครนะครับโดยที่ชนะคู่แข่งมา 2 เกมติดต่อกันโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับต้องบอกว่าเป็นเกม big surprise เกมใหญ่เลยนะครับบุกไป เอาชนะอินเตอร์มิลานได้1-0นะครับส่งผลให้โรม่าณเวลานี้มีลุ้นไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนมี 60 คะแนนโดยที่ตามหลังพื้นที่ top 4นะครับเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าณเวลานี้โอ้โหความมั่นอกมั่นใจของโรม่านี้มีมากมายทีเลยทีเดียวนะครับโดยที่สภาพความพร้อมนะครับวันนี้จะยังไม่สามารถใช้งานเปาโลบิดีบาร่าได้นะครับที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วยครับส่วนหน้าคู่วันนี้ก็จะนำทัพโดยอาร์เตมดอบบิกนะครับรวมไปถึงทางด้านของมัทธิวส์ซูอาชูเล่นะครับก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมค่ำคืนนี้ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างฟิออเรนติน่านะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่เกมที่แพ้นี่ถือว่าสำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือศึกในเกมฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบรองชนะเลิศเกมนัดแรกบุกไปพ่ายแพ้ต่อเรอัลเบติสนะครับ1-2นะครับโดยที่พวกเขาก็จะมีเกมแก้ตัวในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับส่วนในศึกฟุตบอล การโชคเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีไป2-1นะครับโดยที่ฟิออณเวลานี้อยู่อันดับที่8นะครับมี59คะแนนก็ยังในแง่ของทฤษฎียังมีลุ้นอยู่นะครับในเรื่องของการไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนในแง่ปฏิบัติก็ยังค่อนข้างจะยากมากๆนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมของฟิออนะครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานลูก้า ลานิเอลี่ได้นะครับที่ติดโทษแบนส่วนตัวอื่นๆนั้นก็ยังอยู่กันค่อนข้างจะครบนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาน่าจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไปเจอกันกับเรอัลเบติสในวันพฤหัสนี้ครับในแง่ของ win probability นั้นเขาก็ให้โรม่านะครับเหนือกว่า 55-20% ส่วนในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของฟิออที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะ 2 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่โรม่าชนะได้เกม1นะครับเกมล่าสุดที่เจอกันฟิออก็เปิดบ้านถล่มไป5-0นะครับส่วนเกมล่าสุดที่โรม่าบุกมาชนะขออภัยครับทางฝั่งของฟิออนะครับที่บุกมาชนะเนี่ยต้องย้อนกลับไปปี 2018 นะครับก็บุกมาชนะได้2-0ต้องบอกว่าคู่นี้หนักไปทางบ้านไข่บ้านมันนะครับโจทย์คู่นี้ก็คือทางฝั่งของโรม่านะครับ1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือเราต้องบอกว่าตอนนี้โรม่าพวกเขาดูจะมีความมั่นอกมั่นใจโมเมนตัมเต็มเปี่ยมมากๆนะครับแล้วก็หวังที่จะเอาแต้ม3คะแนนเนี่ยไปเบียดลุ้นนะครับในพื้นที่ top 4ให้ได้ส่วนทางฝั่งของฟิออดูแล้วพวกเขาน่าจะไปเน้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกมากกว่าเพราะว่ามีโอกาสที่จะทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โรม่าคิดว่ามีดีพอที่จะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับไปปิดท้ายกันที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นเกมดาร์บี้แมตช์แห่งแคว้นบาสนะครับเรอัลโซซิดัดพบกับแอธเลติกบิลเบาคิกออฟกันในเวลาตี 2ครับโซซิดัดเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ2แพ้ไป2เกมโดยที่ในลีกเนี่ยไม่ชนะใครมา3เกมติดต่อกันแล้วนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่ออาราเบสมา0-1โดยที่โซซิดัดฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับอยู่อันดับที่11ของตารางคะแนนมี42คะแนนด้วยกันนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าตัว มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างปะปายนะครับส่งผลกระทบต่อการจัดทัพเล็กๆน้อยเท่านั้นเองครับโดยที่ตัวหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเก่งอย่างมิเกลโอยาซาบาลนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างมาตินซูบิเมนดี้นะครับก็พร้อมที่จะลงสนามให้กับโซเซดัดในเกมค่ำคืนนี้ครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างบินเบา 5 เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นถือว่าใช้ได้นะครับชนะ 3 แพ้ไป 2 เกม แต่ว่าเกมนัดล่าสุดเนี่ยนะครับในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเกมนัดแรกเนี่ยก็พลาดท่านะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-3นะครับส่งผลให้เกมนัดที่ 2 ที่บุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นยากลำบากมากๆนะครับส่วนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกขออภัยครับไม่ใช่พรีเมียร์ลีกขออภัย ลาลิกาสเปนนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเฉือนเอาชนะลาสปามัสไป1-0นะครับโดยที่บินเบาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการรั้งในพื้นที่ top 5 ไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะครับอยู่อันดับที่ 4 มี 60 คะแนนด้วยกันเพราะว่าทำคะแนนทิ้งห่างอันดับที่ 6 นะครับอยู่ถึง 12 คะแนนด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างสบายๆแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาสภาพความพร้อมวันนี้ก็ยังจะไม่สามารถใช้งานออยฮันซันเซตได้นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เป็นผู้ดูในเกมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมารวมไปถึงต้องเช็คฟิตออสการ์เดอร์มาโกสนะครับแบ็คขวากัปตันทีมนะครับแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะมีการ rotation ผู้เล่นค่อนข้างจะเกือบทั้งทีมเหมือนกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้โดยที่กองหน้าจะสลับมาใช้กอก้ากูรูเซต้ารวมไปถึงทางด้านของอูไนโกเมสนะครับก็จะได้ลงสนามในเกมค่ำคืนนี้ครับในแง่ของวินพับบริเตนเขามองโซเซดัดนะครับเหลื่อมเล็กน้อย 39-32% ส่วนในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับน่าสนใจก็คือ คู่นี้เจอกันทีไรนะครับมักจะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับโดยที่สถิตินี้ยาวนานมาถึง 7 เกมด้วยกันนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่ทางฝั่งของบินเบานะครับบุกมาโอ้โหต้องบอกว่าครั้งสุดท้ายที่บินเบาบุกมาชนะ เนี่ยต้องย้อนกลับไปนะครับปี 2017 ถือว่าเป็นสถิติที่ยาวนานเอามากๆนะครับเกมแรกที่เจอกันบินเบาก็เฉือนเอาชนะไปได้1-0ครับโจทย์คู่นี้คือโซซิดัดนะครับเสมอเสียหายต้องบอกว่าปัญหาสำคัญของคู่ของบินเบาก็คือพวกเขาน่าจะมีการ rotation ผู้เล่นทั้งทีมนะครับเพื่อจะเก็บความสดไปเจอกับแมนยูเต็ดในเกมพฤหัสนี้นะครับรวมไปถึงใน ในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาก็น่าจะรักษาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสไปแชมเปี้ยนส์ลีกโควต้าอัตโนมัติอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โซซิดัดเพราะว่าเกมศักดิ์ศรีแบบนี้พวกเขาไม่พลาดอย่างแน่นอนแถมเล่นในบ้านอีกด้วยครับ 5 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงนะครับชอบก็มีเบรนท์ฟอร์ดครับมีนิวคาสเซิลครับมีไอทักแฟรงก์เฟิร์ตครับมีโรม่าครับและก็เรอัลโซเซดัดครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเรานะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ